อ้าวครับ ทีนี้เนี่ยวิชานี้เนาะวิชาการคอมพิวเตอร์และการซ่อมบำรุงนะครับ วิชานี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะสอนเกี่ยวกับทฤษฎีก่อน คอมพิวเตอร์นะครับพวกเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ยุคของคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ เมาส์ผมหายแป๊บนึงโอเคเห็นแล้ว นะครับความหมายและคุณลักษณะของที่สำคัญของคอมพิวเตอร์นะฮะ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็คือเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่ง นะครับ คอมพิวเตอร์เนี่ยจะ ในเมื่อมันเป็นเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับก็คือมันจะใช้พื้นฐานของไฟฟ้า นะครับในการสั่งการต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์เนี่ย ภาษาคอมพิวเตอร์ก็คือเลขฐาน2นะครับเลขฐาน2ก็คือมี0กับ1เท่านั้น เลขฐาน2เนี่ยถ้าเผื่อในทางของอิเล็กทรอนิกส์นะครับมันก็คือ การเปิดกระแสไฟเข้า นะครับ1คือมีกระแสไฟ0คือไม่มีกระแสไฟ นะครับ นี่คือลักษณะของการทำงานนะครับ ทีนี้เนี่ย คอมพิวเตอร์เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งเนาะ ที่ทำงานแบบอัตโนมัติ นะครับก็คือมีการเขียนคำสั่งเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆไว้เพื่อจะใช้ในการกระจายจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปในระบบ เพื่อให้คอมพิวเตอร์ทำงาน นะครับทำหน้าที่เหมือนสมองคนนะครับสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ทั้งง่ายและซับซ้อน ตามคำสั่งที่โปรแกรมเมอร์เนี่ยเขาเขียนไว้ นะครับ ขั้นตอนการทำงานเนี่ยจะประกอบด้วยการรับข้อมูลนะครับ การรับโปรแกรมและข้อมูลในรูปแบบที่เครื่องสามารถทำงานได้สามารถได้รับได้นะครับ คือโดยทั่วไปเนี่ยก็คือเราจะเขียนโปรแกรมเข้าไปในคอมพิวเตอร์เพื่อสั่งการให้คอมพิวเตอร์ทำงาน นะครับ ทีนี้ส่วนสำคัญของคอมพิวเตอร์นะครับมันก็จะมี input output process นะครับนี่คือกระบวนการการทำงานของมัน มันจะมีอยู่ 3 ส่วน นะครับแล้วก็ส่วนที่ 4 ก็คือ peopleware นะครับ people อาจจะมีหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับส่วนอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยจะทำงานอยู่ใน 3 ส่วนก็คือ input นะครับรับเข้าข้อมูลเข้ามานะครับแล้วทำการประมวลผลเสร็จก็คือ process เนี่ยเสร็จแล้วก็เอาออกไป output นะครับในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไฟล์รูปแบบของ text หรือ media ต่างๆนะครับ ทีนี้ คุณลักษณะที่สำคัญนะครับ ของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีอยู่ 6 อย่างนะครับก็คือทำงานแบบอัตโนมัตินะครับทำงานโดยอัตโนมัติ คอมพิวเตอร์เนี่ยจะทำงานโดยอัตโนมัติ นะครับ 2นะครับทำงานได้หลากหลาย ทำงานได้หลายด้าน ลองสังเกตในปัจจุบันนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็จะมี การทำงานในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยคอมพิวเตอร์สร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในการคำนวณตัวเลขยากๆที่มนุษย์เรา คำนวณช้านะครับเดี๋ยวแป๊บนึงมีคนเข้ามาเพิ่ม นะครับ ต่อเลยนะครับ ไม่ย้อนนะเดี๋ยวไปดูที่สไลด์เอานะฮะ นะครับ3นะครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะถือว่าเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด นะครับ ในปัจจุบันเนี่ย คอมพิวเตอร์เนี่ยจะใช้ เป็นประเภทของชิปเซ็ตนะครับในยุคของปัจจุบัน นะครับ4นะครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับคำว่าดิจิตอลนี่หมายถึงว่า มาจากคำว่า digi นะครับ digi ก็หมายถึงตัวเลขนะครับ เนื่องจากข้อมูลที่ป้อนเข้าไปในคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวหนังสือนะครับจะถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นเลขฐาน2อย่างที่ผมบอกในต้นชั่วโมงเมื่อกี้ นะครับภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจนะครับก็คือเลขฐาน2นะฮะ ก็คือเลขฐาน2เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวหนังสือ text editor ต่างๆนะครับมันก็จะถูกแปลงนะครับมันก็จะถูกแปลงเป็น เลขฐาน2ทั้งหมด นะฮะ5นะครับมีความรวดเร็วถูกต้องนะครับ การทำงานของคอมพิวเตอร์จะมีความรวดเร็วและถูกต้อง ก็ต่อเมื่อ นะครับก็ต่อเมื่อ ข้อมูลที่นำไป input ในระบบ นะครับนั้นถูกต้องเสียก่อน นะครับข้อ6นะครับหน่วยความจำมี ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่ในที่นี้ไม่ใช่ถึงหมายถึง ลักษณะขนาดของกายภาพนะครับก็คือ ขนาดใหญ่ในที่นี้หมายถึงการเก็บข้อมูล ที่สามารถเก็บข้อมูลได้เยอะกว่าปกติ กว่าในระบบเดิม นะครับ ในระบบเดิมถ้าใครทันช่วงยุคประมาณปี 2540 ช่วงนั้นคอมพิวเตอร์ก็กำลังเข้ามาแล้วเนาะ นะครับ ประมาณสัก20 ปีที่แล้วเนี่ย โรงพยาบาลเรายังใช้ระบบของแฟ้มผู้ป่วยแบบ paper อยู่ นะครับก็จะมีคลังแฟ้มนะครับซึ่งใช้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลเนี่ย เป็นห้อง ขนาดใหญ่ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกระดาษทั้งหมด นะฮะ เวลาจะหาข้อมูลทีก็ต้องไปไล่ตามตัวอักษรนู่นนี่นั่น นะฮะมันก็อาจจะทำให้เกิดความลำบากในการค้นหาข้อมูล ทีนี้เนี่ยพอนำระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้นะครับพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลต่างๆก็จะเล็กลงอยู่เหลืออยู่แค่ PC แค่เครื่องเดียว นะครับการสืบค้นข้อมูลก็สามารถสืบค้นได้ง่ายขึ้น นะเพราะ ในระบบคอมพิวเตอร์ก็จะมีการเขียนโปรแกรมสืบค้นข้อมูลเข้ามาด้วย นะครับ ทีนี้ ต่อไปจะเป็นเรื่องของยุคนะครับ ยุคแรกๆของคอมพิวเตอร์นะครับ ยุคที่1นะครับคอมพิวเตอร์เนี่ย จะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้หลอดสุญญากาศ สังเกตดูนะฮะ ตรงนี้ก็คือหลอดสุญญากาศ นะฮะ หลอดสุญญากาศนะครับ ซึ่งใช้กำลังไฟฟ้าเนี่ยสูงมาก นะครับจึงมีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ แล้วก็ไส้หลอดเนี่ยขาดบ่อย นะครับ ถึงแม้ว่าระบบระบายความร้อนจะดีแค่ไหนก็ตามนะครับ ก็คือเมื่อมีการจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปทำให้หลอดสุญญากาศติด ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความร้อนขึ้นมานะครับ การสั่งงานคอมพิวเตอร์เนี่ยยังใช้เป็นภาษาชั้น ของภาษาเครื่องอยู่นะครับเขาเรียกภาษาเครื่องนะครับ ก็คือการใช้ตัวเลขมีความยุ่งยากและซับซ้อนนะครับ ที่คุณเห็นอยู่ในนี้เนี่ยครับจะเป็นเครื่อง Mark 1 นะครับ ต่อมานะครับยุคที่2เริ่มมีการพัฒนานะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2502 นะครับคอมพิวเตอร์มีมานานแล้วนะลูก คอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีมานานแล้วมีตั้งแต่60 ปีที่แล้ว ลองย้อนกลับไป เมื่อกี้นะครับตั้งแต่เกิดก่อน60 ปี คอมพิวเตอร์เนี่ยเกิดตั้งแต่ปี 2488 นะครับ 2488 นะครับ เกือบจะเข้า100 ปีแล้วนะครับคอมพิวเตอร์ ทีนี้เนี่ย พอยุคที่2เนี่ยมันจะมาเริ่มต้นเมื่อปี 2502 นะครับ แต่เป็นช่วงระยะสั้นๆนะครับถึงปี 2506 คอมพิวเตอร์ตัวนี้จะใช้เป็นแบบทรานซิสเตอร์แล้ว นะครับใช้แกนนะครับจะมีแกน Forndyce นะครับ เป็นหน่วยความจำนะครับมีอุปกรณ์เก็บข้อมูลสำรองนะครับในรูปแบบของสื่อบันทึก แม่เหล็ก นะครับจานแม่เหล็กพวกนี้ นะครับ ส่วนด้านซอฟต์แวร์นะครับมีการพัฒนาดีขึ้นนะครับโดยสามารถเขียนภาษาระดับสูงได้ นะครับโดยมีการสามารถพิมพ์เป็นข้อความ ได้แล้วนะครับแต่เมื่อก่อนยุคแรกเนี่ยคือคุณจะต้องใช้เป็นตัวเลขฐาน2เท่านั้นในการสั่งการคอมพิวเตอร์ พอยุคที่2มาเนี่ยเริ่มมีการใช้ภาษาชั้นสูงก็คือภาษาที่มนุษย์เราสามารถเข้าใจได้ คอมพิวเตอร์ก็สามารถเอาไปแปลความเข้าใจได้เช่นกันนะครับ ภาษาที่เกิดขึ้นในตอนนั้นนะก็คือภาษา Fortran นะภาษา COBOL นั้นในปัจจุบันเนี่ยก็ยังใช้อยู่นะครับก็ยังมีใช้อยู่นะครับซึ่งเป็นภาษาระดับสูงที่ใช้ในการพัฒนา ซอฟต์แวร์มาจนถึงปัจจุบัน นะครับ ต่อมายุคที่ 3 นะครับ ยุคที่ 3 เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2507 จนถึงปี 2512 นะครับ มีการ ประดิษฐ์เกี่ยวกับแผงวงจรรวมขึ้นมานะครับ มีการคิดค้นแผงวงจรรวมขึ้นมา ลักษณะแผงวงจรรวมก็จะเหมือนอยู่ในภาพนะฮะซึ่งเราจะมองเห็นในทั่วไปในปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้เป็นแผงวงจรรวมแล้วก็ชิปเซ็ตอยู่นะฮะเป็นพวกชิปต่างๆนะครับ มีการประดิษฐ์ พวก IC ขึ้นมานะครับมีวงจร IC ขึ้นมานะครับ วงจรเหล่านี้เนี่ยจะทำงานอยู่บนแผ่นชิปนะครับ ทีเนี้ยในคอมพิวเตอร์ไอ้แผงวงจรรวมเนี่ยของคอมพิวเตอร์นั้นก็คือเมนบอร์ด นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะติดต่อจะต่อกันจะต่อเนื่องอะไรต่างๆเนี่ย จะเชื่อมต่อเข้าไปเนี่ยก็จะต้องผ่านแผงวงจรรวมก็คือเมนบอร์ดของคอมพิวเตอร์ก่อน นะครับ นะ แล้วก็ตัวต่อมาคือชิปเซตนะครับชิปนะครับ หรือเรียกว่าไมโครชิปนะครับ พวกนี้ เป็นโมเลกุลเล็กๆที่ซับซ้อนนะครับ และซับซ้อนเนี่ยใช้เป็นหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์แทน ใช้ชิปในการจำนะครับ ชิปที่เรารู้จักกันเยอะที่สุดก็พวก Intel AMD พวกนี้นะครับ ที่เรารู้จักกันเยอะนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่คู่แข่งก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ย ในตลาดใหญ่นะครับ ก็จะมีของ Intel นะครับ ก็คือตัว CPU นะฮะ แล้วก็ของ AMD นะครับ ในสมัยยุคก่อนหน้านี้นะครับ สักประมาณ 5-6 เอ้ยไม่ใช่ 5-6 ปี ประมาณ 10 ปีที่แล้ว นะครับ ประมาณ 10 ปีที่แล้วเนี่ย AMD จะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งนะครับของชิปCPU นะครับหรือหน่วยประมวลผลกลางของคอมพิวเตอร์เนี่ย ปัญหาของ AMD คือในเมื่อก่อนเนี่ย AMD จะมีความร้อนสูงนะครับ แล้วก็การระบายความร้อนไม่ค่อยดี นะครับทำให้เครื่องแฮงก์บ่อย เครื่องค้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ในปัจจุบันนี้ AMD ได้แก้ไขปัญหาพวกนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ AMD ก็พอๆกันกับ Intel นะครับดีไม่ดีตอนนี้ AMD น่าจะดีกว่า Intel ด้วยซ้ำนะครับสองค่ายนี้ แต่ Intel เนี่ยก็เป็นค่ายแบรนด์ของ ที่เกิดมาตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วนะครับ ยุคแรกๆนะฮะ ทีนี้มายุคที่ 4 นะครับ ยุคที่ 4 จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี 2513 นะครับ เป็นยุคของแผงวงจรรวมนะครับ ความจุสูง นะฮะ ก็คือมีการเพิ่มความจุ สังเกตดูว่าสมัยแรกๆนะครับ สมัยแรกๆเนี่ย พวกคุณน่าจะเกิดไม่ทัน floppy disk นะครับ floppy disk ไอตัว floppy disk เนี่ยก็คือตัวที่เหมือนกับ hard disk หรือเป็น แฟลชไดรฟ์ในปัจจุบันถ้าเปรียบเทียบก็คือแฟลชไดรฟ์ในปัจจุบัน นะครับ floppy disk เนี่ยมีความจุอยู่แค่2เมกกว่า 2.33 เมกนะครับ เก็บหนังได้ไม่พอเรื่องด้วยณปัจจุบันนะครับเมื่อก่อนเนี่ย ยุคแรกๆของคอมพิวเตอร์เนี่ยหน่วยความจำต่างๆอะไรเนี่ยจะน้อยมาก นะครับแรมไม่ได้คิดเป็นกิกนะครับคิดเป็นเมกกับบิต นะครับ คิดเป็นเมกกับบิต นะครับแรม2เมกแรม3เมกอย่างเงี้ย3เมกะไบต์อย่างเงี้ยนะครับ หน่วยความจำฮาร์ดดิสก์เต็มที่ก็ประมาณ10เมกะไบต์20เมกะไบต์อะไรอย่างเงี้ย นะครับเมื่อก่อนเนี่ย เทคโนโลยียังไม่พัฒนานะครับเทคโนโลยียังไม่พัฒนามาถึงในเหมือนในปัจจุบันนี้ แต่เทคโนโลยีของคอมพิวเตอร์เนี่ย พัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับ ลองสังเกตดู ยุคแรกๆของคอมพิวเตอร์ยุคคอมพิวเตอร์เครื่องแรกก็อยู่ที่ประมาณปี 2480 นะครับปัจจุบันนี้ปี 2560 นะครับวิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์เนี่ย แนวโน้มข้างหน้านะครับ แนวโน้มข้างหน้า เขาจะทำให้ความจุมากขึ้น นะครับความจุมากขึ้นแต่ตัวเครื่องเล็กลง นะครับ ลักษณะของการพัฒนาคอมพิวเตอร์จะเป็นในรูปแบบนี้ในปัจจุบันนี้สมาร์ทโฟนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วนะครับ สมาร์ทโฟนต่างๆสามารถทำงานได้เหมือนกับคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะ ทีนี้มาดูว่าในยุคนี้นะครับ เขาใช้อะไรนะครับก็จะใช้ไมโครโปรเซสเซอร์นะครับที่บรรจุทรานซิสเตอร์นับหมื่นนับแสนตัวนะครับ ทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมีขนาดเล็กลงนะครับสามารถตั้งบนโต๊ะทำงานได้อันนี้เริ่มมาเป็นยุคของ PC แล้ว นะ มีคอมพิวเตอร์ที่เป็นโน้ตบุ๊กแล้ว ในยุคที่ 4 นะครับตั้งแต่ปี 2513 ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะเนี่ย นะครับก็มีเริ่มมีโน้ตบุ๊กแล้วนะครับ มีโปรแกรมที่ใช้เลือกเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับอย่างเช่นพวกโปรแกรมพิมพ์งานโปรแกรมอะไรต่างๆเริ่มมี มากขึ้น นะครับ สามารถพกพาสะดวก มากขึ้น นะครับ ต่อมานะครับยุคที่ 5 นะครับยุคที่5นี่เริ่มตั้งแต่ปี 2533 นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย นะครับ ยุคนี้นะครับมุ่งพัฒนาความสามารถในการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ย เริ่มมีการพัฒนาให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำงานได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านงานกราฟิกงานอะไรต่างๆนะครับ ก็จะใช้คอมพิวเตอร์งาน CG ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็มีความสามารถสูงขึ้น นะครับ ในปัจจุบันนี้เทรนด์ที่กำลังมาแรง ในการพัฒนาคอมพิวเตอร์นั่นก็คือเทรนด์ของ AI นะครับ เทรนด์ของ AI เนี่ย ก็คือปัญญาประดิษฐ์นะครับ ปัญญาประดิษฐ์ ตอนนี้ก็จะมีพวกเกี่ยวกับพวก Chat GPT อะไรพวกนี้ นะครับ ที่สามารถถามตอบได้เป็นระบบคอมพิวเตอร์ นะครับ เมื่อเรายิงคำถามเข้าไปในคอมพิวเตอร์ในระบบแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะทำการประมวลผลและ search หาข้อมูลแล้วนำมาตอบของเราประมวลผลอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปมาตอบให้เรา นะครับ อันนี้ก็คือรูปแบบของการทำงานของ AI แต่ในปัจจุบันนี้ AI ยังอยู่ในรูปแบบของซอฟต์แวร์อยู่ นะครับ ยังอยู่ในรูปแบบของซอฟต์แวร์ นะครับ ในอนาคตข้างหน้า ซึ่งผมว่าไม่น่าจะนาน นะครับ อาจจะมีการพัฒนา AI ที่ เป็น ซอฟต์แวร์อยู่ในฮาร์ดแวร์ ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ นั่นก็คือในรูปแบบของหุ่นยนต์ ซึ่งในปัจจุบันนี้ถามว่า AI ในรูปแบบของหุ่นยนต์มีไหมมีนะครับ มีแล้วนะครับ ที่เป็นหุ่นยนต์ที่สามารถโต้ตอบกับมนุษย์ได้ นะครับ แต่ว่าความสามารถในการทำงานต่างๆ ยังไม่เทียบเท่ามนุษย์ ข้อแตกต่างของ AI นะครับ AI มีแค่ถูกและผิด มีแค่ true and false เท่านั้น นะครับ ถูกก็คือถูก ผิดก็คือผิด นะครับ AI ไม่มีการใช้อารมณ์หรือความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจ อันนี้คือข้อเสียของ AI นะครับ ไม่มันจะไม่เหมือนมันจะเป็นข้อแตกต่าง ของ AI กับมนุษย์ นะฮะมนุษย์เราเนี่ยยังมีการใช้ สภาวะของอารมณ์ สภาวะความคิดต่างๆ เข้ามาประมวลผลในการตัดสินใจต่างๆอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง AI กับ มนุษย์ ที่ยังมีเป็นช่องโหว่อยู่ คือ AI ไม่สามารถคิดเองได้ถ้าเผื่อมนุษย์ไม่ป้อนคำสั่ง นะครับ บางคนกลัวว่า AI จะมาแย่งงาน นะครับ AI สามารถทำงานได้ใน ระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงระดับที่มนุษย์ทำได้ ยังมีข้อแตกต่างอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปเพิ่งไปกลัวเรื่องของ AI นะครับ เพราะฉะนั้น AI เนี่ยเป็นผลดีในการพัฒนาโลกต่อไป นะครับ ทีนี้ อันเนี้ย ยุคของคอมพิวเตอร์เนี่ยในปัจจุบันนี้มันจะมีอยู่ 5 ยุค ซึ่งปัจจุบันนี้มันอยู่ที่ยุคที่ 4 กับ 5 นะครับ ระหว่าง 4 กับ 5 นะ ตัว ยุคที่5เนี่ยการพัฒนาต่างๆเนี่ย มันจะ มากขึ้น นะครับ ทีนี้กระบวนการการพัฒนาซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ต่างๆของคอมพิวเตอร์เนี่ย มันก็จะ อย่างที่ผมบอกไปว่าคอมพิวเตอร์ในอนาคตจะเล็กลง นะครับจะเล็กลงราคาถูกขึ้น นะครับราคาจะถูกขึ้น นะครับทีนี้เนี่ย หลักการของการดูแลรักษาต่างๆนะครับคอมพิวเตอร์เนี่ยหลักการเบื้องต้นเราก็ต้องสแกนไวรัสอยู่ตลอดเวลา นะครับถ้าเกิดพบความเสี่ยงอะไรต่างๆก็ควรจะทำการแก้ไข นะครับอันนี้คือเรื่องของซอฟต์แวร์ นะเรื่องของซอฟต์แวร์ส่วนฮาร์ดแวร์นะครับคอมพิวเตอร์ ก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งใช้กระแสไฟฟ้าในการทำงานเพราะฉะนั้น ไฟฟ้ากับน้ำเป็นสิ่งที่ไม่ถูกกัน ทำไมเวลาเราเข้าห้องคอมพิวเตอร์เขาจึงบอกว่าห้ามนำอาหารห้ามนำเอาน้ำเข้ามารับประทานในห้องคอมพิวเตอร์ก็ด้วยเพราะเหตุผลนี้นะครับ พวกขนมจะเป็นบ่อกเกิดของมด นะครับมดก็จะเข้ามาทำรัง เมื่อพอมาทำรังมดก็จะมีการขับถ่ายของเสียเป็นน้ำออกมา แล้วก็ไปกัดกินแผงวงจรต่างๆนะครับ ทำให้แผงวงจรนั้น ลัดวงจร เกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับหลักการในการซ่อมคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าการพัฒนา ทางด้านฮาร์ดแวร์นะครับอันนี้พูดเรื่องของทางฮาร์ดแวร์ก่อนนะฮะ ทางการพัฒนาของฮาร์ดแวร์เนี่ยมีการพัฒนาในส่วนที่ เล็กลงนะครับมีราคาถูกขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการการซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์ง่ายๆนะครับก็คือ 1 หาให้ได้ว่าอะไรเสีย หาให้ได้ว่าอะไรเสีย แล้วในปัจจุบันนี้อะไรมันถูกอยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ตัวไหนเสียทำการเปลี่ยน ปัจจุบันนี้ไม่มีการมานั่งซ่อมแผงวงจรเหมือนสมัยก่อนแล้วนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ย สมัยผมเนี่ยยังมีการนั่งซ่อมบัดกรีแสงแผงวงจร นะครับซึ่งแผงวงจรคอมพิวเตอร์เนี่ย มีความละเอียดสูง นะครับเพราะว่าใช้ คอมพิวเตอร์ในการเขียนลายวงจร นะครับซึ่งมีเส้นเล็กมาก การจะเชื่อมแผงวงจรที่มันลัดวงจรที่สายมัน แผงที่มัน เส้นวงจรที่มันขาดอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็จะทำได้ยาก ในปัจจุบันนี้อะไรมันถูกนะครับก็เลยเปลี่ยนจากการซ่อมนะครับเป็นการเปลี่ยน อุปกรณ์แทน อันนี้คือหลักการง่ายๆ โจทย์ของการซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ คือ 1 คุณต้องหาให้เจอว่าอะไรเสีย ต้องหาให้เจอนะครับว่าอะไรเสีย เสียก็เปลี่ยนแค่นั้นจบ นะฮะ มันก็จะสามารถทำงานได้ตามปกติ ทีนี้ในด้านซอฟต์แวร์นะครับ ในปัจจุบันเนี่ย ปัญหาของซอฟต์แวร์หลักๆนะครับ ที่มีปัญหากับคอมพิวเตอร์ก็คือเกี่ยวกับพวกไวรัสต่างๆไวรัสต่างๆ โปรแกรมอันไม่พึงประสงค์ต่างๆนะครับ ก็จะเข้ามาทำลายระบบซอฟต์แวร์ นะครับ จะไปปิดกั้นการทำงานของซอฟต์แวร์บางตัวนะครับ ไปเขียนชุดคำสั่งทับ คำสั่ง ของซอฟต์แวร์ พื้นฐานหรือซอฟต์แวร์ในเครื่องต่างๆนะฮะ อันนี้ ถ้าเรานั้นก็คือตรวจจับไวรัสให้เจอ ในปัจจุบันนี้ Windows นะครับ พัฒนามาจนมีแอนตี้ไวรัสมาพร้อมตัว Windows อยู่แล้ว นะครับ ถ้าเผื่อมีโปรแกรมอันไม่พึงประสงค์เนี่ย Windows เนี่ยจะทำการตรวจสอบ นะครับ ทีเนี้ยโปรแกรมแอนตี้ไวรัสต่างๆเนี่ยนะครับ จะทำงานได้ผลดีก็ต่อเมื่อมีการอัปเดต นะครับ จะต้องมีการอัปเดต ตลอด เพราะว่า ไวรัสเนี่ย มันมีการพัฒนาไปเรื่อยนะครับ มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการพัฒนาขึ้นมานะครับ ถ้า มันก็พัฒนาเพื่อหนีตัวตรวจจับไวรัส ลักษณะคล้ายๆกับโควิดนะฮะลักษณะเหมือนกับโควิด โควิดก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ แต่เป็นไวรัสที่ทำลาย วัตถุทางชีวภาพ นะฮะทางชีวภาพก็คือมนุษย์อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นไวรัสคอมพิวเตอร์จะเป็นไวรัสที่มุ่งทำร้ายใน ส่วนของซอฟต์แวร์ นะครับไวรัสของโควิด มีความเหมือนกับไวรัสคอมพิวเตอร์ก็คือมีการพัฒนาตัว เพื่อจะหนีอะไรฮะหนีแอนติบอดีของมนุษย์ นะครับ เพื่อจะหนีเพื่อทำการให้อยู่รอด นะครับ ทีนี้ นะครับวันนี้จะสอนแค่เรื่องยุคของคอมพิวเตอร์ต่างๆแล้วก็กระบวนการเบื้องต้นคุณลักษณะของคอมพิวเตอร์ นะครับ ทีนี้นะครับมีใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมครับ หลับหมดแล้ว นักศึกษายังอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะอาจารย์
นึกว่าหลับกันหมดแล้ว นะฮะวันนี้ยังเป็นเรื่องทฤษฎีส่วนเรื่องภาคปฏิบัติเนี่ยเดี๋ยว ผมจะนัดเข้ามา ที่มออีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าจะนัดล่วงหน้าอยู่ นะครับอันนี้เป็นส่วนของทฤษฎี ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติด้วย เพราะฉะนั้นวิชานี้ส่วนมากก็ เป็นวิชาปฏิบัติ เป็นวิชา S กับ U อยู่แล้วนะครับเป็นวิชาปรับพื้น ว่าไม่น่าห่วงอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวงั้นผมขออนุญาต หยุด record ก่อนนะครับพอดีผม record หน้าจอไว้